สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามเยยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เราหลีควรสร้างควรเจตพยายามเพียรไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเกี่ยวใจไม่หวั่นไหวเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบใจมันคงสื่อตรงองอาจไม่ยอมกราบบาผู้ใด
สวัสดีครับน้องๆชาวชมพูฟ้ารุ่นหนึ่งร้อยสามสิบแปดกุหลาบรวมใจ รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้ารุ่นเฉลิมพระเกียรติ และรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบกุหลาบคิมหัน พี่พลตำรวจตรีฤชากรจรเจวุฒินักเรียนเก่าศูนย์กุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่เก้าสิบ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ต้อนรับน้องในฐานะคำว่าศิษย์เก่าศูนย์กุหลาบวิทยาลัย วันนี้พี่พี่มาในสองฐานะนะครับฐานะหนึ่งก็คือศิษย์เก่ารุ่นเก้าสิบ ที่อดีตเป็นอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าศูนย์กุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ชุดที่แล้ว นะครับอีกฐานะหนึ่งก็คือเป็นรองประธานชมรม ยิงปืนของศูนย์กุหลาบวิทยาลัย หรือ โอ เอส เค Shooting Team ที่มีพลตำรวจโทณัฐพงษ์วัฒนสุคน ประธานรุ่นแปดสิบเอ็ดและเป็นประธานของชมรมยิงปืนนี้มาช้านานตั้งแต่ ก่อตั้งจนปัจจุบันนี้นะครับ ต้องมาทำหน้าที่แทนพี่เขาเพราะบังเอิญพี่เขาไปผ่าตัดสายตานะครับแล้วระยะเวลาจำกัด ไม่สามารถที่จะ ถ่ายทอดความรู้สึกผ่าน มาทางช่องทางนี้ได้นะครับเพราะหมองดใช้สายตาก็เลยมอบหมายให้พี่มาทำหน้าที่ช่วยผู้แทนนะครับพี่เขาคือคนนี้นะครับ นี่ครับจำไหมครับผมสั้นๆนะครับพี่บองโก้ ศิษย์เก่าหลายๆท่านรู้จัก นะครับจะพูดสองฐานะนะครับ ยินดีครับกับการที่ได้เป็นศิษย์เก่ากับน้องๆเหมือนพี่ๆหลายๆท่านที่ได้พูดมาแล้ว ครั้งหนึ่งน้องทั้งสามรุ่นเคยเป็นศิษย์ปัจจุบันนั่นเป็นความดีใจครั้งหนึ่งในฐานะที่อยู่ใต้ร่มชมพูฟ้า ปักอักษรย่อสกที่หน้าอก แล้ววันนี้มาเป็นศิษย์เก่า การเป็นศิษย์เก่าดูแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยากนะครับถ้าได้เรียนจบมาแล้วผ่านรั้วโรงเรียนมาแล้วก็เรียกว่าเป็นศิษย์เก่าก็จริงอยู่ แต่น้องเชื่อไหมครับว่าศิษย์เก่าศูนย์กุหลาบวิทยาลัยรุ่นแล้วรุ่นเล่าเขาสร้างคุณงามความดีสะสมมา นับไม่ถ้วน น้องเป็นน้องใหม่ของศิษย์เก่าเป็นก้าวแรกของการเป็นศิษย์เก่า น้องมีหน้าที่ที่จะต้องสานต่อและรักษาไว้ กุหลาบจะฟุ้งกระจรไข่ได้ก็ต่อเมื่อพวกเราช่วยกันบำรุงรักษา ไม่มีใครสามารถสร้าง ชื่อ ให้กระเดื่องเรืองนาม ได้ด้วยตัวคนคนเดียวทุกคนต้องช่วยกัน ประคับประคองเพื่อให้ ศูนย์กุหลาบสมฉายานามว่า พระอาทิตย์ไม่ตกดิน เรามีสวนกุหลาบอยู่ทุกที่ที่ไปแพร่พันธุ์ฟุ้งขจรไกล แต่คนคนเดียวสามารถทำลายสวนกุหลาบได้จำคำพูดนี้ไว้ นะครับต้องช่วยกันรักษาครับ ดีใจ นะครับที่น้องมาเป็นศิษย์เก่า แล้วก็เชื่อว่าด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นที่เราปลูกฝังกันมา เราจะสานต่อ สร้างพลังของสวนกุหลาบให้เข้มแข็ง เพื่อเกื้อกูลสังคมเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และชมรมยิงปืนสวนกุหลาบวิทยาลัยยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่าน เข้าสู่ กิจกรรมการยิงปืน นะครับซึ่งเป็นกีฬาลูกผู้ชายชนิดหนึ่ง ที่ควรจะมีประดับไว้นะครับนี่ก็เป็นภาพถ่ายกิจกรรมครั้งหนึ่งที่เราเคยทำร่วมกัน นะครับ ขอเชิญชวนเท่านี้นะครับ แล้วเราพบกันครับ งานกุหลาบลงดิน แล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกชมรมยิงปืนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอโถนะครับและแพทย์อิทธิกรโถสุวรรณโชติก็ ในฐานะที่เป็นประธานชมรมกอล์ฟของ สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย ก็ขอแสดงยินดีต้อนรับนะครับ น้องรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าเป็นร่วมเป็นครอบครัว ใหญ่ของเราคือครอบครัวศิษย์เก่าสวนกุหลาบ ซึ่งเราก็ พวกเราก็จะมีพี่น้องกันอยู่ทุกจังหวัด รวมทั้งต่างประเทศก็มีนะครับ มากมาย ซึ่งก็พอเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้นะครับ ว่าเราเนี่ยไม่เรียกอาจารย์เป็นพี่น้องแน่แต่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเราแม้ว่า คนที่อายุเจ็ดแปดสิบอายุมากกว่าพ่อเราอีก เขาก็ยังเป็นพี่ตลอดเราจะเรียกเขาอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าพี่ นะแม้ว่าเขาอายุมากกว่าพ่อเราก็ตามแต่นะครับนั่นวัฒนธรรมองค์กรแรกแล้วเขาก็จะไม่ขัดเขินไม่อะไรนะครับถ้าเมื่อไหร่ใครไปเรียกลุงเรียกอานี่แปลว่าไม่ใช่นะเราเป็นครอบครัวเราต้องมีแต่พี่น้องนะครับนอกจากนี้วัฒนธรรมองค์กรอื่นๆอย่างของเราเราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับซึ่งเป็นที่อิจฉาของ ศิษย์เก่าโรงเรียนอื่นๆมากมายเลยนะครับซึ่งมันหาได้ยาก ก็คือวัฒนธรรมองค์กรของการแย่งกันทำความดีทำไมเราเห็นแต่ศิษย์เก่าสวนกุหลาบแย่งกันดูแลอาจารย์แย่งกันช่วยเหลือโรงเรียนหรือแม้แต่แย่งกันช่วยเหลือสังคมเสนอตัวเพื่อช่วยเหลือสังคม นี่คือวัฒนธรรมองค์กรของสวนกุหลาบนะครับ ก็เราคงค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ยินดีต้อนรับพวกเราเข้าสู่ครอบครัวของเรานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท แล้วก็ขอให้ความสุขสวัสดีจงเป็นของพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมอภิชาติดำดี โอ เอส เค เก้าสิบหก สกหมายเลขประจำตัว หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ขอแสดงความยินดีกับน้องๆสวนกุหลาบรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ในโอกาสที่สำเร็จการศึกษา และกำลังจะเปลี่ยนสถานะจากนักเรียนสวนกุหลาบ มาเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบโดยสมบูรณ์ในวันกุหลาบลงดิน นับจากนี้ไปเราทุกคน ผู้เดินทางจากดินแดนชมพูฟ้า ไปสู่อนาคตข้างหน้าอย่างงดงามกล้าหาญ พร้อมด้วยจิตวิญญาณและ ดี เอ็น เอ สวนกุหลาบ ที่จะติดตัวไปตลอดทั้งชีวิต นั่นคือเป็นผู้นำ รักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง และสนองคุณแผ่นดิน โอกาสนี้ ผมขอมอบบทกวี แสดงความยินดีกับน้องๆสวนกุหลาบ ผู้เป็นกุหลาบลงดินทุกท่าน รุ่นสู่รุ่นมาถึงวันต้องผันเปลี่ยน จากนักเรียนเป็นศิษย์เก่าเราแกร่งกล้า สวนกุหลาบต้องไว้ลายให้ลือชา ทางข้างหน้าสกก้าวต่อไป ไม่เคยลืมสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ สุดปลื้มปลาบแปดมีนา มหาสมัย วันงานสมานมิตรคราใด ยังกระจ่างอยู่กลางใจ ไม่เคยจาง วันละอ่อนความหลังยังจำได้ พ่อแม่ครูถนอมไว้ในกระถาง พี่พี่ช่วยอุ้มชูอยู่ทุกทาง เติบโตอย่างชมพูฟ้าค่าคู่ควร มีเพื่อนเพื่อน รวมใจ สู้ไม่ถอย กุหลาบน้อยงามพร้อมกลิ่นหอมหวน ตึกยาวเฝ้าปลูกฝังเราทั้งมวล ให้ลูกสวนรักกันนิรันดร์กาล เป็นกุหลาบ ลงดิน อยู่ถิ่นไหน จงเติบใหญ่เพื่อแผ่นดิน ทุกถิ่นฐาน เป็นกุหลาบทั้งชีวิตจิตวิญญาณ จงงอกงามผลิบานเพื่อบ้านเมือง เป็นกุหลาบทั้งชีวิต จิตวิญญาณ จงงอกงามผลิบาน เพื่อบ้านเมือง ด้วยรักและผูกพันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่สอน โอ เอส เค เก้าหก จาก Road Rider ยินดีต้อนรับน้องๆรุ่น หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ เข้าสู่สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย สำหรับน้องๆที่ชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ขอเชิญมาร่วมกิจกรรมกับชาว Road Rider ได้
ครับ น้องๆสวนกุหลาบรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ พี่หมอเซ้งนะครับกับพี่หมอกวีชัยนะครับ ประธานรุ่นสวนกุหลาบรุ่น เก้าสิบเจ็ด นะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ ได้เข้ามาอยู่เป็นชาว โอ เอส เค นะครับ ซึ่งบาง ท่านบางคนในเขาเรียกว่าเป็นองค์กรลับนะครับ ซึ่งองค์กรลับอันนี้เรามีแต่ความรักกันนะครับ รักสถาบัน รักพี่ รักน้องนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวสวนกุหลาบองค์กรลับทั้งหลาย ผมแก้วชาญวุฒิพรหมสาขาณสกลนคร ศิษย์เก่าสวนกุหลาบรุ่นที่ เก้าสิบแปด เลขประจำตัว สองหนึ่งหกสี่ห้า วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีต้อนรับน้องๆสวนกุหลาบทั้ง สาม รุ่นครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าสู่โลกขององค์กรลับ น้องๆอาจจะงงว่า ใครกันนะ ที่แต่งตัวใส่เสื้อต้องมีสีชมพูฟ้า เจอกันไม่ถามชื่อครับ ถามตัวเลขกันก่อน เฮ้ย รุ่นไหนแล้วค่อยมีการทักทายถามชื่อแท้ต่อไป อีกหน่อยน้องจะต้องชินนะครับ และอย่าลืม อย่าลืมนะครับน้อง เป็นผู้นำ รักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง และสนองคุณแผ่นดิน แล้วเจอกันครับ เจอกันครับน้องๆ จากพี่พวกรุ่น เก้าสิบแปด องค์กรลับ
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวสวนกุหลาบนะครับ ผมเพชรพุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนครสวนกุหลาบรุ่น เก้าสิบเก้า เลขประจำตัว สองสองศูนย์หกศูนย์ นะครับน้องๆก็ยินดีต้อนรับน้องๆรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับที่จะเข้ามาเป็นเลือด ชมพูฟ้าด้วยกันนะครับขอให้น้องยึดมั่นในสิ่งเดียวที่สวนกุหลาบมีคือพี่รักน้องน้องเคารพพี่เราเลือดสีชมพูฟ้าด้วยกัน มาเลยครับน้อง
สวัสดีครับ น้องๆหนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า และหนึ่งสี่ศูนย์ พี่น้อย วิชัย ติยะวงศ์มานะ สวนกุหลาบรุ่น เก้าเก้า รหัสประจำตัว สองสามสองเก้าศูนย์ กรรมการสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ สมาชิกใหม่ของสมาคมศิษย์เก่า แล้วพบกันครับ
ครับ สวัสดีครับ น้องๆ โอ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ ที่วรากรเจดี โอ เอส เค เก้าเก้า นะครับ รหัสประจำตัว สองสองสองหนึ่งเก้า ยินดีต้อนรับชาวสวนกุหลาบ สู่อ้อมอกพี่ทุกๆคนครับ ยินดีด้วยความยินดีครับ
สวัสดีครับ น้องๆรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ พวกพี่ในนามของชมรมฟุตบอล ศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่อ้อมอกของ โอ เอส เค เต็มรูปแบบในงานกุหลาบลงดินครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายแพทย์สุทัศน์คุณวโรจน์ ประธานศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น หนึ่งร้อยสอง เอ่อขอ ต้อนรับน้องๆรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้ามาเป็น โอ เอส เค สู่สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยด้วยกัน ขอบคุณครับ
สวัสดีน้องๆ ที่ในนามตัวแทนของคณะทำงาน ชมรมศิษย์เก่า สวนกุหลาบภาคเหนือ พี่ชื่อประธานอินทรียงครับ โอ เอส เค หนึ่งศูนย์สอง ก่อนอื่นต้องยินดีกับน้องๆนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาออกจากรั้วชมพูฟ้ามา และอยู่ในงานวันนี้ ในนามของ สวนภูมิภาคที่เก่าแก่ เราอยู่กันทั้งภาคเหนือตอนบนตอนล่างมีชมรมจังหวัดกันอยู่นะครับ เชียงใหม่ โอ เอส เค ลำปาง สวนแม่ฮ่องสอน สวนเชียงรายพะเยาพิษณุโลก สวนริมเมยที่แม่สอดที่น่านก็มี นะครับ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆ มีอะไร พวกพี่ไม่ต้องพูดเยอะครับสำหรับสวนเหนือนะครับ ดูสัญลักษณ์หรือสอบถาม น้องๆต้องการความช่วยเหลือต้องการการดูแลอะไรเรื่องใด พวกเราอยู่ในเครือข่ายทุกๆสาขาอาชีพในภูมิภาคเหนือแห่งนี้ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆและก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ ในงานกุหลาบช่อนี้ที่เมืองเหนือเร็วๆนี้ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดคลี่คลายลง แต่ต้องการติดต่อด่วนนะฮะมีอะไรปรึกษาสายตรงมาครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สาม ห้า สี่ สี่ สี่
สวัสดีครับ ผมเต็งร้อยสองครับ เลขประจำตัวสองสี่เก้าเก้าหก คนดีศรีสวน ปีสองห้าห้าเจ็ด ก็ยินดีต้อนรับน้องๆร้อยสามแปดร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบนะครับ เข้าสู่การเป็น โอ เอส เค และขอให้ยึดคาถาของโรงเรียนที่ว่าสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญครับ
สวัสดีครับ น้องๆ โอ เอส เค หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า แล้วก็ หนึ่งสี่ศูนย์ พี่ตีชาคริต ดิเรกวัฒนาชัย โอ เอส เค หนึ่งร้อยสอง นะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ทุกคนที่จบการศึกษาแล้วก็กลายเป็น โอ เอส เค เต็มตัวแล้วนะครับ ขอให้น้องๆเนี่ยทำในทุกสิ่งที่อยากทำ แต่ขออย่างเดียวว่าจะต้องเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนที่ทำประโยชน์กับสังคม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สำคัญที่สุดต้องเป็นคนดีของสังคมครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ น้องๆรุ่น ร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบเก้า และ ร้อยสี่สิบ กับบรรยากาศยามเย็นริมทะเลของจังหวัดชุมพรนะครับ ผมพิพัฒน์รัตนากร รุ่น ร้อยสอง ชื่อเล่นชื่อเอก ก็ขอเป็นตัวแทนของสวนชุมพรนะครับ กล่าวต้อนรับ น้องๆทุกท่านที่ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ เติม O ข้างหน้า เอส เค ก็กลายเป็น โอ เอส เค นะครับ พวกเราอยู่กัน สามสี่สิบ ชีวิตที่ชุมพรใครผ่านไปผ่านมา หรืออยากมาร่วมสังสรรค์ หรือจะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเลยไปที่เกาะเต่า ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ
หนึ่งห้า
สวัสดีครับ รุ่นน้องสวนกุหลาบ รุ่น หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า และ หนึ่งสี่ศูนย์ ขอต้อนรับอีกครั้งกับการมาเป็นศิษย์เก่าอย่างเต็มตัวครับ ผมสมิธพันโสถี สินแสหวิง โอ เอส เค หนึ่งศูนย์สอง ขออวยพรให้น้องๆประสบผลสำเร็จในชีวิตครับ และที่สำคัญขอให้ทุกคนเป็นคนดี วันนี้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของชาวสวนกุหลาบนครปฐมนะครับ ขอเชิญชวนน้องๆมามีโอกาสท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดนครปฐมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐมนะครับ และพบกันอีกครั้งในงานนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อสหายสวนกุหลาบรุ่นร้อยสามเลขประจำตัว สองห้าเจ็ดหนึ่งเก้า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับ ที่สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว ในโอกาสนี้พี่ขอต้อนรับน้องๆ เข้าสู่สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย ขอให้น้องๆเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีในสังคม มีความเป็นผู้นำ สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ให้สมกับความหมายของคำว่า สุภาพบุรุษสวนกุหลาบ